สวัสดีครับ
โอ้ หมาตายว่าติ
ครับ
โอ้ย มันเป็น
เลยเอาไปฝังอยู่เมื่อกี้นี่ เพิ่งกลับมานี่แหละครับ
จ้า จ้า เอา มันเป็นหยังคือตายล่ะ มันเฒ่า
คือติ ขี่รถทับนี่แหละ
โอ้ จ้า เอา อันสิมาถามความฝันเด้ มื้อเลขออกแล้วเด้มื้อนี้ ฝันหยังดีบ่
ครับ ฝันดีแทบจะทุกมื้อแหละครับ ตั้งแต่ซื้อลอตเตอรี่มานี่ฝันดีคักครับ
แสดงว่าได้ตัวดีแล้วเด้นี่ อันไปซื้อลอตเตอรี่นี่
ครับ ฝันตั้งแต่พุ้นล่ะครับ ตัวที่ว่าได้ 19 นู่นล่ะครับ วันนี้ก็มาฝัน <coughs> มาฝันว่าไอ้ซิสเตอร์อะมาแจกของขวัญ
จ้า
ไปจับได้เบอร์ 19 เหรอครับ
เอาอีกแล้ว ซ้ำว่าฝันย้ำตัวนี้
ครับ ก่อนหน้านั้นผมซื้อลอตเตอรี่มาหลายมื้อแล้ว
อัน 19 นี่นะ
มาฝันอีกเมื่อครับ 19 แล้วครับ
โอ้ แสดงว่าฝันว่าได้สิ่งได้ของได้หยังตัวนี้
ครับ ได้ของขวัญ ได้เบอร์ 19 นะ
แสดงว่า โอ้ โชคแล้วล่ะบัดนี้ 1991 นี่ อัน ซื้อบ่ได้คู่งวด เข้าโครงการคนละครึ่งตลอด
ครับ คนละครึ่งหมดครับ 29 กับคนละครึ่งครับ
จ้ะ หมด เลขเข้าโครงการคนละครึ่งหลายหลายๆ เลขอายุ ร.10 หมู่นี่แม่จ้ะ แม่นเบิดเลย แล้วก็วันเกิดวันหยังหมู่นี่ ที่เกี่ยวกับพระองค์แม่นเบิดเลย จ้ะ แต่ว่าเลขสูตรหวยคำนวณเฮาก็ยังคงเดิมเนาะ
ครับ ยังคงเดิมแหละครับ
92 9 อันกับ 42 นี่ กับ 692 นี่ยังคงเดิม
ครับ
เลขฝันก็คือมั่นใจเนี่ย ที่ว่าฝันซื้อมาแล้วฝันดีนี่คือ 19 แม่นบ่
ครับ แล้วก็ไอ้มื้อ แล้วก็มาฝัน ไอ้ แล้วก็มาไหว้ศาลนะครับ
จ้า
ก่อนไหว้ก็ขอแล้วนะ ขอให้มันออก 19 เด้อ ตากับยาย
ค่ะ
เลขก็ออกมา 116 115 นี่แหละครับ
โอ้ ก็ได้ตัวเดียวกันกลับหัวเอาตัวนี้
ครับ ก็ได้ 116 นั่นแหละ กลับหัวเอาครับ
โอ้ แสดงว่า อันปู่ย่าเพิ่นสิให้อยู่เด้นี่เนาะ ที่เคยขอเพิ่นแม่นบ่
ครับ เออ เพิ่นอาจจะให้แหละครับ
โอ้ แต่มั่นใจก็คือ 19 นี่แม่นบ่
ครับ มั่นใจ 19 นี่แหละครับ ความฝันนะ
จ้ะ เพราะว่าเฮาตีมื้อนั้นเนาะ ที่ฝันเห็นอยู่ศาลที่ผู้หญิงให้มาหนึ่งตัวเดียว แล้วซี้ไปอยู่ศาล
ครับ แม่นอยู่
แล้วไปจับลอตเตอรี่ทิ้งไว้ จ้ะ
ครับ
ก็โอเคแล้วเนาะ เลขก็บ่หลายดอก
ฝันที่ว่าที่ได้ 19 เนาะ ที่คนจีนให้มาหนึ่งตัวเดียวน่ะ แล้วก็ จ้ะ ที่ไปบนที่ศาลน่ะ
จ้ะ ก็เป็น
มาฝันเกี่ยวกับ 19 19 ตลอดเลยครับ
ขนาดไปจับฉลากก็ยังได้เบอร์ 19
ครับ ไปจับฉลากก็ได้เบอร์ 19 คือเก่า
โอ้ แสดงว่าเพิ่นมาย้ำคักแล้วล่ะ จังใดก็ให้โชคให้หมาน แต่ว่าก็
มันเข้า เพิ่นให้ก็ดีอะเนาะ
แม่น แต่ว่าเข้าโครงการคนละครึ่งนี่ติ ต่อยไว้ในเด้อว่าติ
ครับ
ค่ะ เอา ได้ยินได้ฟังก็ให้โชคให้หมาน มื้อนี้ก็มื้อเลขออกแล้ว จังใดก็ให้ได้ตัวนี้ละเนาะ ตัวเลขฝันนี่ละ
ครับ แม่น อยากได้ตัวนี้แหละครับ
ให้พี่น้อง
ตัดไปหลายแล้วครับ ครึ่งหนึ่งก็
ก็เอา
เอาแล้วครับ
ครึ่งก็เอา แสดงว่ามั่นใจคัก
ครับ ฝันแบบนี้ก็คือฝันดีนะ ก็เลยจัดไว้หนักๆ อยู่
จ้า แต่ว่าผู้เพิ่นเคยโชคเคยหมานนำเพิ่นคือสิอัดคักเนาะ
ครับ คนที่เพิ่นงวดที่แล้วเพิ่นได้ 31 นั่นน่ะ เพิ่นซื้อหลายอยู่ล่ะครับ
โอ้ เอา ให้บุญจองกัน ให้ได้ยินได้ฟังแล้วเนาะ เอฟซีก็จอบฟัง ถือผู้ใดมักความฝันก็จอบฟังเด้อ นี่ ทางเซียนบุรีรัมย์เพิ่นก็เว้าสู่ฟังแล้วว่าเพิ่นฝันดีคัก บ่หลายหางดอก คันมักก็คือ 19 ตัวเดียวนั่นล่ะ จัดโลดเนาะ
ครับ แม่นครับ
ค่ะ ค่ะ เอาเฮงๆ ปังๆ
เลขสูตรก็
จ้า
วิ่ง 9 ตัวเดียวเหรอครับ
สูตรก็วิ่ง 9 คือเก่าเนาะ แต่ก็ให้มา
ครับ แต่ว่า
จ้า
ตัวเลขสูตรน่ะ ตัวรองมันมีอยู่ครับ 19 อ่ะ
โอ้ แต่ว่าได้ตัดออก จับแค่มาแค่สองหางแม่นบ่
ครับ จับมาแค่สองหางครับ
โอ้ ค่ะ กะซั่นก็ตรงกับเลขสูตรตัวกะซั่น หรือความฝัน
ครับ แม่นครับ จัดไปครับ
จัดไป จัดหนักๆ เอาค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ เฮงๆ ปังๆ เด้อแลงนี่
ครับผม
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า
ครับ สวัสดีครับ
จะทวนตัวเลขเนาะค่ะ ความฝันทางเซียนบุรีรัมย์เพิ่นเว้าสู่ฟังเนาะค่ะ หลังจากที่เพิ่นฝันที่สาวบ้านนาได้ลงคลิปไปก่อนหน้านั้น ที่ผู้หญิงคนจีนซี้บอกว่ามีหนึ่งตัวเดียวก็ซี้ไปที่ศาล เพิ่นตี 19 แล้วเพิ่นไปจับเลข 19 ไว้ เพิ่นมาฝันย้ำ ฝันได้ของกินของอยู่ของกิน แล้วก็จับฉลาก ก็ได้เบอร์เลข 19 ฝันย้ำเด้จ้ะ เพิ่นก็เลยว่าฝันดี คลิปเสียงที่เพิ่นเว้าสู่สาวบ้านนาฟังให้จบเด้อค่ะ มันค่อยสิเข้าใจ แต่ว่าสาวบ้านนาทวนตัวเลขให้ฟังก็คือเลข 19 นี่ค่ะ เม็ดเดียวนี่ล่ะเนาะจ้ะ สำหรับสูตรหวยคำนวณเนาะค่ะ สูตรหวยคำนวณเพิ่นก็นี่เด้อจ้ะ ก็ยังคงเดิมค่ะ วิ่ง 9 กับ 4 แต่เพิ่นเน้นไปให้ที่ 9 จ้ะ 92 กับ 42 เด้อ สามตัวเพิ่นจับให้ 692 จ้ะ ตัดเล่นนำจ้ะ กะความฝันของเพิ่นก็จะมีประมาณนี้ สำหรับคนฝันแม่นๆ 560 เพิ่นบ่ฝันเด้อพี่น้อง ก็ยังคงเดิมละจ้ะ โค้งสุดท้ายบ่มี เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ฝันจ้ะ คลิปนี้เป็นตัวเลขเซียนบุรีรัมย์คนฝันแม่นๆ จ้า เอาพี่น้องมักกะจัด ขัดกะเลื่อนผ่านเด้อ สาวบ้านนาหยิบยกมาเว้ามาฝากมาต้อนเป็นแค่แนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกคลิปทุกวิดีโอกะย้ำคือเก่าว่าเป็นแค่แนวทางจ้า พิจารณาจอบเบิ่งค่ะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กริ๊งๆ เป็นกำลังใจสาวบ้านนาแหน่เด้อ เปิดค่าการมองเห็นจ้า เอาบ่เว้าหลายใหญ่ไปพี่น้อง เฮงๆ ปังๆ รวยๆ มื้อนี้มื้อเลขออกจ้า เฮงรวยจ้า ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ